อัยการ
อัยการในประเทศไทยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมเรียกว่ายกระบัตรหรือยุกระบัตร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2436 สมัยรัชกาลที่ 5 ได้โปรดทรงแต่งตั้งกรมอัยการขึ้น เปลี่ยนชื่อเรียกจากยกระบัตรเป็นอัยการ พุทธศักราช 2465 มีพระบรมราชโองการให้กรมอัยการย้ายสังกัดจากกระทรวงยุติธรรมไปสังกัดกระทรวงมหาดไทย และต่อมาในปีพุทธศักราช 2534 แยกกรมอัยการออกจากกระทรวงมหาดไทยไปเป็นหน่วยงานอิสระ และได้เปลี่ยนชื่อจากกรมอัยการเป็นสำนักงานอัยการสูงสุด
พระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการ พ.ศ. 2553 มาตรา 14 1. ตามรัฐธรรมนูญ 2. ในคดีอาญา 3. ในคดีแพ่งแทนรัฐ 6. ฟ้องคดีแทนราษฎร 7. บังคับคดีอาญายึดทรัพย์ใช้ค่าปรับ 8. บังคับคดีบังคับตามสัญญาประกัน 9. ออกคำสั่งมาให้ถ้อยคำ
ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นกรณีของในทางแพ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าพนักงานอัยการนะคะ มีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาในด้านกฎหมายให้แก่หน่วยงานของรัฐ และตอบข้อหารือในกรณีที่หน่วยงานของรัฐมีหนังสือหารือในข้อกฎหมาย มีหน้าที่ในการตรวจร่างสัญญาและทำกับบุคคลภายนอกได้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีอำนาจในการฟ้องคดีแพ่งให้แก่รัฐ และความเป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่ง จริยธรรม คุณธรรม และยึดมั่นในอุดมการณ์ค่ะ ทางอาญาจะเห็นได้ว่าพนักงานอัยการนะคะ จะต้องปฏิบัติหน้าที่และอำนวยความยุติธรรมในทางอาญาด้วยความรวดเร็วและเท่าเทียมกัน และอีกทั้งพนักงานอัยการนะคะ จะเป็นตัวแทนของรัฐในการตรวจสอบและค้นหาความจริงในทางอาญา การควบคุมและการดำเนินคดีอาญาของรัฐ และในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ต้องหาและจำเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าพนักงานอัยการนะคะ จะต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความยุติธรรม ความเป็นธรรม ตลอดจนถึงสิทธิและเสรีภาพของบุคคลดังกล่าว ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นด้วยค่ะ
ข้าราชการอัยการต้องถือปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม และประมวลจรรยาบรรณดังนี้ 1. ต้องยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ต้องมีจิตสำนึกที่ดี ซื่อสัตย์สุจริตและรับผิดชอบ 3. ต้องยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน 4. ต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน รักษามาตรฐาน มีคุณภาพ โปร่งใส และตรวจสอบได้ 5. ต้องไม่รับทรัพย์สินของกำนัลหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบด้วยกฎหมาย อันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ และจะต้องดูแลให้บุคคลในครอบครัวปฏิบัติเช่นเดียวกันด้วย
การเข้าสู่อาชีพอัยการนะคะ ต้องมีคุณสมบัติและผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการ พ.ศ. 2553 กล่าวคือ การสอบคัดเลือก การทดสอบความรู้ การคัดเลือกพิเศษ คุณสมบัติทั่วไปนะคะ มีสัญชาติไทยโดยการเกิด มีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี เป็นสามัญสมาชิกแห่งเนติบัณฑิตยสถาน ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ไม่เคยถูกลงโทษ ไล่ออก ปลดออก หรือให้ออกจากหน่วยงานของรัฐ ไม่เคยรับโทษต้องคำพิพากษาถึงจำคุกค่ะ
หากฝ่าฝืน การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมถือว่าประพฤติผิดวินัย การดำเนินทางวินัยและลงโทษให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบของทางราชการ โดยผิดวินัยมี 5 สถาน คือ 1. ไล่ออก 2. ปลดออก 3. ให้ออก 4. งดการเลื่อนตำแหน่งหรืองดเลื่อนชั้นหรือขั้นเงินเดือน 5. ภาคทัณฑ์